ทำง่ายๆค่ะ เอาใส่กระชอนแบบนี้นะคะ เป็นพุดดิ้งเด้งดึงนุ่มๆแบบนี้เลย ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เนื้อพุดดิ้งนุ่มๆ เด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับพุดดิ้งช็อกโกแลต สูตรนมสด ทำง่ายมากเลย หน้าตาดี ได้พุดดิ้งนุ่มๆแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้วุ้นผงวุ้นแบบนี้ 1 ช้อนชา ใส่ลงไปเลย แล้วแช่ผงวุ้นกับน้ำเปล่า 350 มิลลิลิตร คนส่วนผสมให้ผงวุ้นละลายเลยค่ะ ตามด้วยนมสด นมกล่องนม UHT นมโรงเรียนได้หมดนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน ความหวานตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลทราย สุดท้ายผงโกโก้ ใส่ลงไปเลยคนทุกอย่างให้เข้ากัน ทุกอย่างละลายดีแล้วนำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวนมเขาจะแตกมัน เราก็ตั้งแล้วก็คนไปนะคะ ให้เนื้อวุ้นแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ น้ำช็อกโกแลตของเราร้อนระอุทั่วแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ แล้วนำมาบรรจุใส่ถ้วยที่เราจะเอาไว้ทำเป็นพุดดิ้งนะคะ เจ๊ปานก็ใช้ถ้วย 4 ออนซ์ประมาณนี้ น้ำที่ใส่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่นมสดอีก แล้วเราก็พักทิ้งไว้ เอาไปแช่ตู้เย็นหลังจากที่หายร้อนแล้ว รอให้วุ้นเซ็ตตัวก่อนนะคะ แช่ตู้เย็นได้ไม่นาน พุดดิ้งช็อกโกแลตของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เป็นพุดดิ้งเด้งดึงนุ่มๆแบบนี้เลย เจ๊ปานก็จะใช้นมสดนะคะ เอามาทำครีมนม สูตรง่ายๆ เราก็ใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะ เครื่องตีฟองนมแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้นมสดแบบราดลงไปเลยก็ได้ แต่อันนี้เราทำให้มีความเป็นครีมข้นนิดนึงค่ะ ได้เป็นฟองนมแบบนี้เป็นใช้ได้นะคะ แล้วนำมาตักราดพุดดิ้งเลย โอ้โห ทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้น เพิ่มสีสันและมูลค่าด้วยผงช็อกโกแลต ผงโกโก้แบบนี้ เหยาะลงไปเบาๆนะคะ ให้เป็นเกล็ดออกมาแบบนี้ ดูน่าทานยิ่งขึ้น ทำง่ายๆค่ะ เอาใส่กระชอนแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็ได้พุดดิ้งช็อกโกแลตนมสด สูตรอร่อยทำง่าย ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เนื้อพุดดิ้งนุ่มๆ เด้งๆ แบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ น่าทานมาก หวานอร่อยสดชื่นมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำให้คนที่บ้านกินเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เจ๊ปานขอตัวเอาพุดดิ้งไปแช่เย็นก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าทานไม่หมดก็หาฝาปิดนะคะ นำไปต่อยอดทำขายได้เลย เก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ